โควิดใครก็กลัวติดนะฮะท่านผู้ชมฮะแต่สิ่งที่คนกังวลกันว่าถ้าติดแล้วเนี่ยทำยังไงอาการไม่ให้มันหนัก แล้วก็ไม่อยากให้มันลงปอดนะพอรักษามันก็ยุ่งยากอีกนะครับวันนี้เรามาบอก
อืม
how to หรือว่าวิธีการว่าใช้สมุนไพรพื้นบ้านของไทยเนี่ยมาช่วยดูแลร่างกาย โดยเฉพาะระบบทางเดินหายใจของเรานะครับ วันนี้คุยกับคุณอ้อยเอมออนกมลมุนีโชติบริษัทดรเฮิร์บเฮลท์จำกัดนะฮะสวัสดีครับคุณอ้อยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่นะเป็นประธานบริษัทนะครับ
ใช่ค่ะ
จริงๆแล้วคุณอ้อยก็มีประสบการณ์ในการใช้สมุนไพรพื้นบ้านอยู่แล้ว เพราะว่าตัว
อืม
ใช่ค่ะ
เองเนี่ยต้องเท้าความให้ท่านผู้ชม รู้จักคุณอ้อยก่อน คุณอ้อยแต่ก่อนแกป่วยเยอะมาก
อ่า
ค่ะ
SLE
พุ่มพวงโรคพุ่มพวง
โรคพุ่มพวงมะเร็งเม็ด
โรคพุ่มพวง
ค่ะ
เลือดขาว
โอ้โห
ใช่ค่ะ
รูมาตอย
แล้วก็ไทรอยด์เป็นพิษ
ไทรอยด์เป็นพิษ
ค่ะ
โอ
แล้วพี่ก็รักษากับหมอปัจจุบัน
้
ใช่แล้วก็มีภูมิแพ้ใช่ค่ะ
ใช่ไหม โอ้โห
ครบเซต
แล้วทำไงมาไงทำไมพี่ถึงมาใช้สมุนไพรเสริมเข้าไปในการดูแลตัวเองอะฮะ
ครับ
จริงๆจบวิศวะนะคะจบคณะวิศวกรรม
อืม
อืม
ศาสตร์นะคะแต่ว่าด้วยความที่เราเป็นนักวิทยาศาสตร์แล้วเราเป็นคนที่ป่วยตลอด
<laughs>
แล้ว ที่บ้านนะคะเดิมที่บ้านน่ะเป็นบรมครูยา
อ๋
อื
ค่ะเป็นหมอพื้นบ้าน
ม
ออ๋อ
ค่ะแล้วก็ มีตำรายามา
ครับ
อืม
คุณทวดก็จะมีหน่อแรดไว้ฝนสมุนไพรมีห่อยาไว้รักษาคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ตอนนั้นน่ะด้วยความที่เราเรียนวิทยาศาสตร์เราก็เราตอนที่เราป่วยตอนเด็กๆเนี่ย
อืม
เราก็ใช้สมุนไพรรักษาจนเราหายแล้วเราก็ประมาทในชีวิตเพราะเรามาเรียนหนังสือมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ไม่ค่อยได้ใช้สมุนไพรแล้วเราก็คิดว่าเอ้ยกินยาแผนปัจจุบัน
อืม อืม ก็ได้
ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
<laughs> หมอจ่ายอ่ะใช่ไหม
ทีนี้ ใช่ค่ะแล้วก็พี่ก็เป็นหมอไอ้นี่ก็เป็นหมอก็กินเชื่อแต่แบบเราก็
เออ
อ๋อ
เอ๊ะแต่สมุนไพรเรากินน้อย
อืม
น้อยลงกว่าเดิมมันก็เลยทำให้สุขภาพเรากลับมาป่วยหนักแล้วก็หมอก็บอกว่าอยู่ได้แค่3
อ๋อ
เดือนนะอะไรอย่าง
อืม
หา
เงี้ยค่ะเรานอนน้อยด้วย
เพราะมันหนักขนาดบอกหมออยู่ได้แค่3
ใช่
เดือน
เพราะหลายโรคอย่างนี้เหรอฮะหลายโรคเลยอืม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะหลายโรคอยู่ได้แค่3 เดือนเซลล์มันไปแล้ว
อืม
แล้วก็ให้คีโมให้อะไรผมร่วงทั้งหัวแล้ว
แล้วทำยังไงฮะ
ผิวหนังเป็นหนองอะค่ะ
โอ้
โอ
นี่คือ
ย
หน้าเนี่ยถ้าตรง้เนี้ยผมไม่มีนะคะที่ใส่หมวก
ไม่ ที่พี่เป็นหนองเยอะขนาดนี้มาจากโรคอะไรอะพี่
โรค คือจริงๆ
แพ้ตัวเองเหรอภูมิแพ้ตัวเองเหรอ
ใช่ค่ะภูมิแพ้แล้วมันออกทาง
อืม
ผิวหนังอ๋อโอเค
ผิวหนัง ใช่ค่ะ
อ๋อ
อืมหนัก
อืม
แล้วก็
เหมือนกันนะเนี่ยหนักมาก
ค่ะตอนอ้วน
แล้ว
เลย
ก็อ้วนน้ำหนัก120ผอมก็30 39 40
โอ้โห
โห
คืออ้วนก็อ้วนไปเลยผอมนี่ก็เรียกว่าหุ้มกระดูกเลย
มันพีคใช่ค่ะ ใช่ใช่เพราะมันกินยาที่มันเกี่ยวกับ
อืมอืม
ภูมิ
ควบคุมฮอร์โมน
ควบคุมฮอร์โมนอ
ค่ะ
ค่ะ
อ๋ออ่ะแล้วทีนี้เข้าสู่สมุนไพร
ืม
ใช่
แล้วพี่ก็เลยต้องไปศึกษาเพื่อเอามาฟื้นฟูดูแลร่างกายละ
คือต้องขอบคุณบรรพบุรุษที่เป็น
อืม
อืม
หมอยาอยู่แล้วเราก็เลย จำเป็นต้องศึกษาแล้วเราก็ไปศึกษาเราโชคดีที่ว่าเรามีโอกาสทำวิจัย
อืม
เราวิจัยภูคาวเราวิจัย
อืม
ขมิ้นในสมัยก่อนนะคะเราเป็นทำอยู่เบื้องหลัง
อืม
อืม
เราทำให้กับมหาลัยทำกับอาจารย์ของเราแล้วทีนี้เราก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราต้องกลับมาดูแลตัวเองด้วยสมุนไพรแล้ว
ครับ
อืม
ช่วงแรกๆเลยที่หายเพราะว่าอาจารย์หมอเราฉลาด
อืม
ท่านมีจิตวิทยา
อืม อืม
ท่านก็หยิบหนังสือธรรมะมาให้เราแล้วท่านก็หนังสือสมุนไพรมาวางให้เรา
อืม
เออ
ค่ะ
แล้วเราก็นอนแต่ให้คีโมเนาะ
ค่ะ
เออ
เราก็ไม่รู้จะทำอะไรเราก็อ่านอ่านอ่านพออ่านแล้วรู้สึกว่าโอ๊ยหมอหนูไม่ไหวละ หนูถ้าหนูจะตายหนูก็ขอตายแบบ ไม่ศพสวยหรือถ้าหนูไม่
อืม
อืม
ตายหนูจริงๆหนูตายไม่ได้นะเพราะแม่มีหนี้สินเยอะที่บ้านล้ม
อืม
อืมอืม
ละลายอะค่ะ
อืม
เราก็เลยบอกว่าหนูตายไม่ได้หรอกหนูต้องหายหนูจำได้ว่าปู่ย่าตายายหนูเวลาป่วยเขากินอะไรเงี้ย
อืม อืม
อืม
หมอท่านก็ไม่พูดอะไรแต่ท่านยิ้มแล้วท่านก็บอกว่าก็ลองสู้ดู
อืม
อ่าอ่า
อืม
ก็ไปอ่านหนังสือตำราสมุนไพรใต้ตึก มหาวิทยาลัยขอนแก่นแล้วก็ได้มีโอกาสไปทำที่แม่โจ้ก็ไปอ่านที่นู่นแล้วก็ มีครูบาอาจารย์ให้สูตรด้วย
ค่ะ
อืม
แต่จริงๆเป็นเด็กที่ครอบครัวล้มละลายแล้วพ่อน่ะ ท่านเป็นลูกศิษย์หลวงปู่แหวนหลวงปู่มั่น
อืม
อืม
นะคะท่านก็แบบพยายามที่จะให้แล้วก็คุณหลวงลุงอะไรท่านก็มีตำรายาท่านก็พยายามให้เราทั้ง
อืม
อืม
ทางแม่ก็เป็นหมอยาทั้งทางพ่อก็เป็นหมอยาแล้วก็
อืม
เราก็เลยพยายามศึกษา
ครับ
แล้วมีตอนที่ครอบครัวล้มละลายเนี่ยเราก็ไปอยู่ในป่า
อืม
อืม
เออ
อืม
หลวงพ่อก็ ไปเจอพระที่ธุดงค์อะค่ะท่านก็ให้สูตรสมุนไพรมา
เออ
อ๋
ก็ได้องค์ความรู้
ใช
อ
มานะที่เกี่ยวกั่บ
โอเค
ใช่
สมุนไพรไทยของเราอืม
เออพี่ก็พัฒนามาเรื่อยๆนะฮะเอามาดูแลตัวเองจนร่างกายเนี่ยก็ดีแล้วตอนนี้
ใช่ใช่ ดีขึ้น
ครับ
โรคทั้งหมดหายยังฮะ
หายแล้วมีลูกชา
โอ้
อ๋อลูกชาย
อืมน่ารักด้วย
ยตอนอายุ 39
อ๋อเหรอ
อ๋อโอ้โหตอนพี่อายุ39
ค่ะ มีลูกชาย
ลูกชายตอนนี้
ค่ะ
เนี่ย
ลูกอายุเท่าไหร่แล้วฮะ
ลูก5 ขวบ
ตอนนี้ 5 ขวบแล้ว
5 ขวบแล้วเอ
ใช่
โอ้น่ารักมากเลยคือตอน
อ
ค่ะ
นี้พี่สุขภาพแข็งแรงแล้ว
แข็งแรงทำงานพี่ยกของพี่ล้ม
นะฮะ
เออ
ละลายพี่สู้ชีวิตมา
นี่
ครับ
พี่แบบยกของวันละ หลายสิบโล
อืม
เออ
50โลหรือ100-200
อืม
โลเอง
ครับ
ก็เลย
เพราะไปส่งของเอง
โอ้โห
อืม
ท่านผู้ชมฮะพี่อ้อยตอนเนี้ย
ขับรถเอง
แกศึกษาเรื่องสมุนไพรจนแตกฉานแล้วตอนนี้มาเป็นเจ้าของโรงงานผลิตพวกสมุนไพร
อืม ใช่
แปรรูปใช่ค่ะ
แปรรูปสกัดอะไรออกมาแบบครบวงจรเลยนะฮะ
ใช่เป็นอาหารเสริม
โอเคแต่วันนี้ไม่ได้มาขายนะฮะเดี๋ยวคุยกับพี่อ้อยอะไรเสร็จเพราะเดี๋ยวแกจะบอกสูตรว่า
อืม
เราถ้าอยากห่างไกลโควิดแล้วก็อยากดูแลตัวเองต้องใช้สมุนไพรอะไรบ้างแล้วเดี๋ยวตอนท้ายมีมาแจก
มาแจกด้วย
ใช่ค่ะ
วันนี้ไม่ขายนะฮะแต่ท่านจดเบอร์แล้วแจกนะครับท่านผู้ชมฮะ
แจกฟรีเลย อืม
ค่ะ
อ่ะ
ค่ะ
ถ้าเราไม่อยากเป็นโควิดเพราะโควิดมันเป็นโรคระบบทางเดินหายใจ
ทางเดิน
ใช่ค่ะ
เราต้องดูแลตัวเองอะไรยังไงบ้างต้องแบบทำให้จมูกเคลียร์โล่งอะไรตลอดยังไงครับพี่
หายใจ
ใช่ค่ะคือจริงๆโควิดเนี่ยเราต้องทำร่างกายเราให้แข็งแรง
อ่า
อืม
นะคะ
ใช่
คือมนุษย์เราสำคัญในการดูแลร่างกายให้สุขภาพแข็งแรงคือปัจจัย4
อืม
อืม
อากาศต้องดี
อืม
เนี่ยเห็นมันก็เลยติดทางอากาศ2การกินต้องดีปลอดภัยกินร้อนช้อนกลางนะคะ
ครับ
ที่อยู่อาศัยก็ต้องแบบ
อืม โล่งโปร่ง
สะอาด
อืมอืม
สะอาดนะฮะ
ถูกสุขลักษณะ
ครับ
ค่ะ
นะคะแล้วก็ไม่เครียดนะคะ
อืม
อืม
ระบบขับถ่ายก็ต้องดี
อืม
อืม
สังเกตไหมเวลาเราระบบขับถ่ายไม่ดีทำไมเราตัวร้อนเราเป็นไข้บางคนก็วิตกจริตช่วงนี้ฝนตกเป็นหวัดนิดนึงเอ้ยฉันจะเป็นโควิด
ใช่
อืมใช่
หรือเปล่า
อืม
จะเป็นโรคบ้าเครียดกันก่อนที่จะเป็นโควิด
ถูก
อืม
ดังนั้นเรามาดูว่าเราจะทำร่างกายของเราให้แข็งแรงยังไงเราก็เลยเอากระชายเนี่ยค่ะมาทำเป็นสารสกัด
อืม
นี่
ค่ะ
ใช่ค่ะ
กระชาย
กระชายหลายๆกิโลเนี่ยค่ะแต่ถ้าคุณนะคะอยู่ที่บ้านแล้วคุณรู้สึกว่าคุณป่วย
เออเอออยู่ที่บ้านพี่ อืม
หรือเปล่าแล้วคุณไม่กล้าออกไปไหนคุณต้องพักอยู่14วันอยู่ 20วันคุณ
เออ
กลัวคน
อืม
กลัวติดโควิด
อืม
เพราะว่ามันติดได้หลายๆช่องทางเราต้องใส่แมสใส่เราต้องพกเจลแอลกอฮอล์เราต้องอะไรก็วันนี้
ใช่ อืม
เรามาดูที่ครัวเรา
อืม
เออ
อืม
มีอะไร
มาดูที่ ข้างๆบ้านเรามีอะไร
อ่า
เออ
อันนี้เราพูดกันแบบชาวบ้านเลย
เออ
เรามีกระชายใช่ไหมเรามีมะนาวใช่ไหมเรามีเนี่ยแต่พวกนี้เป็นของร้อน
เออ
ครับ
แนะนำเลยว่าต้องตื่นเช้ามากินน้ำเยอะๆก่อน
อืม
อืม
แล้วก็กินพวกนี้ตาม
อ๋อ ค่ะ
คือตื่นเช้ามาดื่มน้ำเท่าไหร่ดีฮะเป็นลิตร
หรือ ค่ะ
กี่แก้ว
เลยไหม
โอ้เป็นลิตรเลยค่ะเดี๋ยวนี้ต้องกินเป็นลิตร
อ๋อเหรอ
ลิตรหนึ่งพอไหม
ลิตรหนึ่งพอ
โอเคตื่นเช้ามายังไม่ต้องทำอะไรเลยนะอย่าเพิ่ง
เออ
ค่ะ
ไปดื่มกาแฟดื่มอะไรกินน้ำเปล่าก่อน
กินน้ำเปล่าก่อน
อ่า
โอเค
กาแฟกินได้ค่ะเพราะกาแฟเป็นของร้อน
อ๋อ
เออ
หรือกินน้ำอุ่น
อืม
ค่ะแต่น้ำ
อ่ะ
ค่ะ
อุ่นไม่ต้องกินเท่าน้ำเปล่า
อ่าอ่านะ
อ่า
พอกินแล้วอาจจะมีขนมปัง
ครับ
อืม
หรือมีข้าวตักนิดกินนึงกินไปนิดนึงแล้วหลัง
อืม อืม
ครับ
จากนั้นก็เอามะนาวเนี่ยค่ะ
มะนาวมา
ค่ะ
จริงๆเที่ยวมีดมาเราก็มาหั่น
มะนาว อ่า
อ่า
นะคะ
อ่า
หั่นออกสัก 2-3 ลูกเราก็บีบกิน
อืม
บีบน้ำมะนาวกินสักสองสามลูก
ใช่ใช่
บีบ
กินเปล่าๆเลยนะ
ใช่ค่ะ
บีบเปล่าๆอย่างนี้เลยใช่ไหมฮะอ๋อ
ใช่มันจะทำให้ระบบหายใจเราโล่งเราโปร่งเราสบาย
อ๋อ
อืม
อย่างพวกเนี้ยเราสามารถที่จะกินสดๆได้เลยเนี่ย
อืม
อืม
ใบสะระแหน่
สะระแหน่ มันก็จะช่วยในเรื่องของระบบหายใจมันจะทำ
สะระแหน่
เออ
หายใจดีแล้วมันมีสารต้านอนุมูลอิสระ
ครับ
อย่างญี่ปุ่นเนี่ยเขาให้เราเนี่ยญี่ปุ่นเนี่ยทำวิจัยร่วมกับพี่
อืม อืม
อืม
มีอาจารย์ที่ญี่ปุ่นเนี่ยให้เอาใบสะระแหน่เนี่ยมาทำตัวฉีดพ่น
อืม
อืม
แล้วก็ทำเป็นตัวที่ทำให้หายใจโล่งอะ
อ๋อ
อืม
ค่ะแล้วก็มาทำเป็นลูกอม
ค่ะ
นี่คือรับประทานได้ตลอดทั้งวันเลย
ใช่ค่ะ
ครับ
เด็ดทานได้เลยใบ
ได้เลย
อ่ะ
สะระแหน่
ได้เลยค่ะ
พี่ว่าตอนนี้เราเหลือไม่ถึง2 นาทีแล้วอ่ะ
เออ
อืม
เดี๋ยวเราไปไวหน่อยมะนาวหนึ่ง
อืม
ใบสะระแหน่หนึ่งแล้วมีอะไรอีกอ่ะขิงมา
ค่ะขิง
ขิง
ขิง
ข่า
ขิงมาขิงข่าตะไคร้
ตะไคร้หอม
ทานอันนี้
กินไปเลย
หอม
พวกนี้ทานสดได้หมดเลยป่ะฮะ
ใช่ใครไม่เข้าใจวิธีการทานโทรมาหาเราเราปรึกษา
เออ
อืม
ให้ฟรี24 ชั่วโมง
คือเราจะทำเป็นกับข้าวแล้วก็มีพวกนี้ก็ได้
ใช่ค่ะหรือจะ
ก็ได้
หรือ
กินเสริมก็ได้
กินเสริมก็ได้
อืม
อย่างขิงสำคัญ
อืม
อืม
ค่ะ
เดี๋ยวจะเอามาต้มน้ำเอาอะไรมา
ใช่กระเทียมหอมแดง
ต้มยำได้เลยเนาะ
ต้มยำเป็นขิง
สมัยก่อนเราป่วยเป็นไข้หอมแดงขมิ้นก็ช่วยรักษาภายในแล้วก็สร้างให้
ข่า อืม
ช่วยทั้งเรื่องมะเร็งนะคะเบาหวานความดัน
อืม
ใบบัวบกก็ช่วยแก้ช้ำใน
อืม
โอ้โห
อย่างคนที่แบบไปฉีดวัคซีนแล้วกลัวกลัวกลัวมันก็กินใบบัวบกค่ะ
เพราะอืม
เพื่อ
อ้าว สลายริ่มเลือดนะคะ ในใบบัวบกมีตัว
อ๋อ
โอ้โห
ที่ทำให้เลือดเราหมุนเวียนดี
เรื่องของลิ่มเลือด
พี่ผมว่าองค์ความรู้พี่เยอะมากเดี๋ยวรอบ
เออ
แล้วอันนี้เห็ด
หน้ามาใหม่ดีกว่า
เห็ดด้วย
ใช่
อ่า
มาแล้วแบบเจาะลึกเอามาเป็น how to มาทำให้ดูเลยดีกว่า
เนี่ย ยังมีกล้วยอีกด้วยถูกไหม
เห็ด
ว่ามันเยอะมาก
เออ
นี้เป็นเห็ดจากเมืองนอกให้สารสำคัญก็คือเบต้าคูแคน
เออ
อืม
เออ
แล้วก็ให้วิตามินซีเรากินเข้าไปเยอะๆค่ะ
อ่ะ
อ่า
นะครับซึ่งวันนี้มีแจกอย่างที่คุณเป้บอก
เออ
ค่ะ
อ่า
ใช่ไหมครับวันนี้แจกอะไรบ้างนะพี่ไหนบอกนิดนึงแบบรวดเร็ว
เราแจกอาหารเสริมที่สกัดจากสารสกัดกระชายขาวแจกขมิ้นแจก
เยอะเลย อ่า
ทุกอย่างที่เป็นสารสกัดอาหารเสริมของเรานะคะ
อ่า
ค่ะ
แล้วก็แจกสบู่ชำระล้างแบคทีเรียแจกเจลแอลกอฮอล์
โอ้โห
ค่ะ
โอเค
แจกแมสแจกกาแฟใครอยากได้อะไรโทรมา
เป็นเซตเลย
จากด็อกเตอร์เฮิร์
อ่า
ค่ะ
บเฮลนี่แหละนะฮะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
หมายเลขโทรศัพท์นะ 0819324887
ค่ะ
ใช่ไหมย้ำนะครับ
แล้วเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอนะฮะ
0819324887 นะฮะ
เบอร์ที่ขึ้นหน้าจอถ้าคุณอยากได้ฟ้าทลายโจรเรามีแพทย์แผน
อ๋อ
ไทยนะคะแล้วก็แพทย์แผนปัจจุบันแล้วก็เภสัชกรดูแลคุณโทรไปเบอร์นั้นแต่ถ้า
คือเพราะว่าถ้าจะซื้อฟ้าทลายโจรนี่ต้องปรึกษาก่อนต้องคุยกันก่อนใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะต้องอยู่ในการควบคุมของแพทย์แต่ถ้าอยากกินอาหารเสริมสารสกัดกระชายขาวสารสกัดขมิ้น
อืม
มาที่เราสารสกัดเบต้าโคแคน
อ๋อเดี๋ยวก่อนนะบนหน้าจอมีเบอร์เดียวอย่างนี้ถ้าฟ้าทลายโจรจดเลย 021004855
ค่ะ
อ่า
อันนี้คือฟ้าทลายโจรใช่ไหม
อ่า
หรือโทรมา
ค่ะ
0819324887 เราก็จะให้โทรไปที่คลินิกค่ะ
อ๋อเหรออ๋อโอเคอ่ะงั้นโทรไปเบอร์เนี้ยที่ขึ้นอยู่หน้าจอหนึ่ง
อ่า
ได้ค่ะ
เบอร์เนี้ยแหละนะ
ค่ะ
เออ
โอเค
มีเวลาจำกัดเดี๋ยว
นะ
เออ
วันหลังค่อยมาใหม่
ครับ
ได้ขอบคุณมากครับพี่อ้อยครับ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับ